ที่เคารพทุกท่านครับ ครับลุงพร้อมครับวันนี้วันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 นะครับก็ขอ ให้ดวงวิญญาณของป้านางนะครับไปสู่สวงสวรรค์นะครับพวกเราได้ทำดีที่สุดแล้วนะครับได้ส่งดวงวิญญาณของป้านางเพื่อสู่สวรรค์อย่างสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ขอ ชื่นชมทีมงานนะครับที่ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับและก็สมเกียรตินะครับได้รับความเมตตาจากทุกท่านกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ผมนั่งอยู่แถวหลังนะครับประมาณแถว3แถว4นะครับกับท่านสุรัตน์ก้องเกียรติกมลท่านสมรักเพชรพนมและก็ดร.เจริญพรและที่สำคัญได้นั่งใกล้ๆกับท่านสนองสารวันด้วยนะครับอันนี้ก็อบอุ่นใจอีกเช่นกันนะครับมาดูว่า ความเคลื่อนไหว ในส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อวานนี้ 29 มกราคม 2565 นะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เป็นประธานในพิธี เททองหล่อตราเสมาธรรมจักรนะครับฝ่ายฆราวาสประจำกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยได้กราบอาราธนา พระคุณเจ้าสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับพร้อมกับ คุณหญิงกัลยาโสพลพนิชรัฐมนตรีช่วยท่านอรรถพลสังขวาศรีปลัดกระทรวงศึกษาธิการนายสุทินแก้วพนาและก็นายพิเชษฐ์โพภักดีรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมกับรองศาสตราจารย์ดร.พิญโยสุวรรณคีรีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรมครับและก็มีผู้บริหาร ข้าราชการและบุคลากรเข้าร่วมพิธีเททองหล่อตราเสมาธรรมจักรประจำกระทรวงศึกษาธิการนี้ประมาณ500คนนะครับโดยเจ้าพิธีบวงสรวงก็คือพระอาจารย์วิจักรสองจันทร์นะครับนะก็ได้ทำพิธีและก็หลังจากที่เททองหล่อเสร็จแล้วนะครับก็จะนำตราเสมาธรรมจักรที่หล่อได้นี้นะครับไปประดิษฐานในหอพระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการนะครับพระพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์สยามมิตรจักรีสัตถีอนุสรณ์ ศึกษาธรรังสรรค์ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิริมงคลสำหรับกระทรวงศึกษาธิการนะครับเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูนะครับขั้นตอนตอนนี้อยู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่าน
อากาศกรณีที่ศรีโสภา
นะครับระหว่างอกกส ใหม่กับกสจ.จะเป็นอย่างไรนะครับล่าสุดนะครับท่านรองศาสตราจารย์ประวิตรเอราวัณ
ข้อคิดจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจ
เลขาธิการกกส. ก็ได้มีหนังสือ ลงวันที่ 25 มกราคม 2566 ถึงปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการศึกษาธิการจังหวัดและก็ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับเรื่องของแนวปฏิบัติการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในช่วงเปลี่ยนผ่านของการมีอกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับโดยมีแนวปฏิบัติอยู่2ข้อที่สำคัญคือข้อ2นะครับหลังจากที่ปฏิบัติตามขั้นตอนและข้อ2ก็บอกว่าการออกคำสั่งเรื่องเงินเดือนก็ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา53ออกคำสั่งตามมติดังกล่าวให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามหนังสือที่อ้างถึงต่อไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติที่ทาง เจ้าหน้าที่และก็ทางเขตพื้นที่จะได้ดำเนินการนะครับชาวสกลนครที่ไปสอบขึ้นบัญชีไว้ที่สกลนครลูกหลานที่ไปสอบไว้ตอนนี้มีเฮครับล่าสุดนะครับทางกสจ.มุกดาหารนะครับก็จะมีการขึ้นบัญชีและยกเลิกบัญชีผู้สอบแข่งขันได้เพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้บุคคลเข้ารับราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับโดยกสจ.มุกดาหารขอใช้บัญชีการสอบแข่งขัน ได้ของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสกลนครโดยขอใช้เอกคอมพิวเตอร์1อัตราเอกเคมี2อัตราเอกพละศึกษา3อัตราเอกศิลปศึกษา1อัตราและก็สังคมศึกษา3อัตรานะครับโดยขอใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้ไปรายงานตัวในวันที่1กุมภาพันธ์2566 เวลา 9:00 นถึง 9:30 น.ที่ห้องประชุมนาคราชชั้น2สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารเอาใครที่ไปสอบไว้อยู่ที่สกลนครก็เตรียมไปรายงานตัวกันแล้วกันนะจะมีหนังสือเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะนี้ตอนนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็มี รถยนต์ทุกคันนะครับถนนทุกสายมุ่งหน้าไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่าที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นกำลังจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่70ปีการศึกษา 2565 ระดับมัธยมศึกษานะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับชาติโดยสพฐ.นะครับช่วงวันที่ 30 มกราคมถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็ขอให้ลูกๆเดินทางโดยปลอดภัยและก็นำชัยชนะกลับมาสู่บ้านเราก็แล้วกันนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับเมื่อวันก่อน สมพงษ์ วงศ์วันได้พูดถึงเรื่องคณะกรรมการบริหารสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมมุกดาหารได้พูดถึงคณะกรรมการของจังหวัดนครพนมแล้วนะครับก็จะพูดถึงคณะกรรมการในจังหวัดมุกดาหารบ้างนะครับก็มีประกอบด้วย5ท่านด้วยกันนะครับหนองสูงคำชะอีนี้ก็จะให้ไปติดต่อประสานงานกับท่านผอ.สามารถแสนสุขและก็คุณเมตตาวิเศษศรีนะครับส่วนในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารก็ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ที่สำนักงาน สพป.กันแล้วกันนะครับนางสาวนางดาวสวรรค์สาลีแผงและก็นางสาวบัวจันทร์ชาเสนและก็ท่านบรมบำรุงสวัสดิ์อันนี้เป็นคณะกรรมการบริหารสมาคมพสน.ซึ่งมีท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายเป็นนายกสมาคมครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงศ์นะครับรายงาน5นาทีสำหรับเพื่อนครูเช้าวันจันทร์30 มกราคม ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บเลยวันนี้นะครับโอ้อยากจะให้อยู่นานๆนะอยู่นานๆอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปชอบชอบ <laughs> อาจจะได้ใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมเอาละครับวันนี้ นะครับวันจันทร์สดใสสุขกายสุขใจมีความสุขมากมายสุขภาพแข็งแรงนะครับวันนี้12ปีหลวงตามหาบัวละสังขารเมื่อปีพุทธศักราช2554โอ้ช่วงที่เจริญพรคำจารย์ไปอยู่ที่นาอินพอดีเนาะ ความสำเร็จขึ้นอยู่กับพนักงานการรู้จักและติดต่อพนักงานจึงเป็นเรื่องสำคัญนะ เอาผลฟุตบอล FA ครับเมื่อคืนนี้นะครับโอ้ตกรอบไปหมดแล้วเนาะทีมใหญ่ๆทีมดังๆ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเชลซีไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับแพ้ไบรตัน2-1นะครับแหม <laughs> นะครับกอดคอกันตกรอบไปเลยหลายทีมแล้วทีมยักษ์ใหญ่นะครับก็เหลือลุ้นเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาสู้กันต่อไป จีนคว้าดินสำคัญในโบลิเวียลุยทำเหมืองเทียมใหญ่สุดในโลกนะครับปั้นแบตป้อนสายการผลิต EU นะครับ จีนเขาเรียกว่าจีนตอนนี้รุกเหลือเกินนะครับ อุณหภูมินะครับที่เพื่อนพ้องน้องพี่ส่งมาเนี่ยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดของจังหวัดนครพนมเมื่อเช้านี้30 มกราคมนะครับ อำเภอเมือง 8.4 องศาตำบลขามเท่า 5.1 ว้าปานนั้นบ่ อำเภอท่าอุเทน 8.5 อำเภอบ้านแพง 9.5 อำเภอศรีสงคราม 8.5 โอ้ อ้าวรับหนาวรับหนาวนะครับ เนี่ยนะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับทีมยักษ์ใหญ่นะครับตกรอบไปแล้วสำหรับฟุตบอล FA ครับนะไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอล นะครับอ้าวก็เป็นธรรมดาก็ยังเหลือเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีลุ้นอยู่4แชมป์นะครับไม่ว่าจะเป็นยูป้าลีก FA ครับ นะครับแล้วก็คาราบาวครับพรีเมียร์ลีกอ้าวเป็นกำลังใจนะครับสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของเจริญพรคำจารใช่ไหมสมรัก <laughs> สมรักเพชรพนมบอกว่าเราเชียร์แมนซิตี้ <laughs> ส่วนท่านสุรัตน์ <laughs> เฮียฮอนบอกว่าผมลิเวอร์พูล <laughs> เฮียฮอนแลกกันแล้วนะเมื่อวานนี้แลกกันแล้วแลกไลน์กันละสวัสดีวันจันทร์พระปรางสามยอดโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีนะครับ ข้อคิดวันนี้นะครับบอกว่าข้อคิดดีๆวันนี้บอกว่า1กตัญญู2มีคุณธรรม3ซื่อสัตย์สุจริต4ให้เกียรติผู้อื่น5นอบน้อมถ่อมตน6ไม่ทรยศหักหลังมิตร7สร้างคุณงามความดี8ไม่ลืมคุณคน9มีน้ำใจไมตรีต่อผู้อื่น10มีสติและสามัญสำนึกคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ใช่เลยใช่เลยนะครับ อ้าวถ้าใครมี กระเป๋าสตังค์นะเขาบอกว่าเปลี่ยนกระเป๋าสตังค์เนี่ยรับรองเป๋าตุงอ้าวเขาเรียกว่าเป็นสีมงคลถ้าใครเกิดวันจันทร์ก็ให้ใช้กระเป๋าเงินสีม่วง ถ้าวันอังคารสีส้มวันพุธกลางวันสีดำ เจริญพรคำจารย์มีสีดำพอดีเลยวันพุธกลางคืนสีขาววันพฤหัสบดีสีเหลืองวันศุกร์สีชมพูวันเสาร์สีแดงวันอาทิตย์สีเขียวโอ้กระเป๋าสตางค์ก็ถือว่าเป็นสีมงคล ตามวันเกิดนะอ้าวรู้ไว้ก็ ไม่ใช่เสียหายหรอกเนาะ รู้ไว้ใช่ว่าเสบาเบ่งหาม ธรรมะสุขใจวันนี้บอกว่าจงเป็นลูกที่ดีในตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ความกตัญญูไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคนที่ล่วงลับไปแล้วนะใช่นะลูกหลานเด้อนะครับโดยเฉพาะป้าบัวใช่ไหม ป้าบัวตอนนี้นะป้าบัวป้าใหญ่ของเจริญพรคำจารย์เนี่ยตอนนี้อยู่กทมพุ่นเนาะ <laughs> ลูกหลานบอกโอ้ยบ่ต้องเมื่อบ่ต้องเมื่อซะเด้อ้าวอยู่นั่นแหละแต่คงไม่นานหรอกคนแก่นั่น <laughs> คิดฮอดบ้าน อยู่ที่ว่าเราจะเลือกจัดการเวลาหรือให้เวลาจัดการเราโอ้เขาท่าเหมือนกันนะอุณหภูมิรอบโลกวันนี้นะครับในขณะที่ศรีสงครามของเรา10องศาเซลเซียสนะครับดานังประเทศเวียดนาม16องศาเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนติดลบ1องศาเม็กซิโกซิตี้24องศาแคนเบอร์รา20องศาริยาดซาอุดิอาระเบีย12องศานะครับ บัวโนสไอเรสอาร์เจนตินา24องศานิวออร์ลีนสหรัฐอเมริกา22องศาแคนการีแคนาดาโอ้ติดขั้วโลกเหนือเลยลบ16องศาแน่ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยท่านธีรพงศ์โสดาศรีวันนี้เขียนเรื่องอะไรท่านเขียนเรื่องเรือนไทยภาคกลางนะครับใครที่อยากจะได้ชื่นชมผลงานกับท่านธีรพงศ์นะครับก็ติดตามได้ ทาง Facebook ทาง LINE ได้เลยนะครับ Happy Monday นะครับวันนี้วันจันทร์นะครับชื่นชมสิ่งดีๆที่มีอยู่อย่ามัวหมกมุ่นกับสิ่งที่หายไปนะครับเมื่อรู้ทันว่าคนอื่นหรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาขุ่นเคืองขึ้นมาแล้วเรามีสติระงับใจไว้เสียไม่เคืองตอบจะชื่อว่าเป็นผู้ทำประโยชน์ให้แก่ทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือช่วยไว้ ทั้งชายและ ทั้งตัวของเรา ทั้งเขาและทั้งตัวเราเองนะครับวันนี้ถ้าไม่ยอมปล่อยวางจะพบความว่างได้อย่างไร If you want to fly you have to give up the thing that weigh นะครับ you down นะโอ้หญ้าแฝกนะก็ปลูกได้เหมือนกันเนาะไทยยังเป็นประเทศอันดับหนึ่งนะครับที่เป็นประเทศที่เป็นมิตรที่สุดในเอเชียอยู่อันดับ15ของโลกโอ้โห นะครับอันดับหนึ่งในเอเชียนะไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นมิตรที่ดีที่สุดในเอเชียอันดับหนึ่งของอาเซียอันดับ2สิงคโปร์3ญี่ปุ่น4ฟิลิปปินส์แต่เราอยู่อันดับที่15ของโลกเนาะโอ้โหนะครับไม่ใช่ธรรมดาสำหรับประเทศไทยของเรา นอกจากนั้นแล้วนะครับข้อมูลจากเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราที่ส่งมาทางไลน์ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดดีๆนะครับสิ่งใดที่ได้มาบ้างสิ่งที่ได้มาเปล่าคือความเฒ่าชราสิ่งที่ต้องแสวงหาก็คือคุณค่าของชีวิตนะครับงานธาตุพนมเริ่มแล้วเด้อเริ่มแล้วเมื่อวานนี้โอ้โหดู Facebook ดูไลน์นะครับคนไปเที่ยวกัน นะครับเรือนหมื่นเรือนแสนเลยนะเท่าที่ดูนี่โอ้โห9วัน9คืนเริ่มแล้วนะครับความจริงก็เริ่มมาก่อนหน้านั้นละ เกมผู้ชนะรายวัน ผู้ชนะรายวันนี้มีอะไรบ้าง1ตั้งเป้าหมาย2กระจายงาม3วางแผน4กำหนดเส้นตาย5หาเวลาพักผ่อนบ้าง6สร้างพลังงานดีๆ7เรียงระดับความสำคัญ8ติดต่อใครบ้าง นะครับ9เลิกนิสัยผลัดเวลา10ได้ให้รางวัลตัวเองให้รางวัลตัวเองเนี่ยก็สำคัญนะแต่ว่าให้รางวัลตัวเองที่ดีที่สุดนะครับก็คงจะนี่แหละเรื่องของการสุขภาพที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการกินอาหารที่ดีๆนะครับโอ้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้ไปส่งสักการป้านางนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับที่ วัดสว่างเนาะเอาก็ขอส่งดวงวิญญาณของป้านางนะครับสู่ชั้นสวงสวรรค์นะครับ ที่วัด มหาธาตุเมื่อวานนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านครูแก้วสุภชัยโปสุท่านดร.วิทยาอีนาละอีกหลายนะครับท่านสมพงษ์ทีมงานของเราเนาะล่วงพ้นไปแล้วลุงพร้อมสู้ๆนะลุงพร้อม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยทีมงานของเราส่งภาพส่งข่าวมาเนี่ยบอกว่า ตอนนี้ท่านอาจารย์เรืองชัยวงศ์อุระนะครับก็ได้ ถึงแก่กรรมลงแล้วนะครับโอ้ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับอาจารย์นะเพื่อนไลน์ของเราส่งมาเนี่ยนะครับ ทีมจากนอกภูมิภาคเอเชียตะวันตกที่ได้รับคำเชิญ มาแข่งขัน West Asian Football Federation Club Championship ก็มีทาจิสถานคีร์กิสถานแล้วก็ประเทศไทยนะถ้าเรามีผลงานแล้วก็โอเคนะก็จะมีหลายฝ่ายนะครับไปเชิญเรา ตัวอย่างแบรนด์ขายสินค้าอย่างเดียวแต่รายได้พันล้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแลคตาซอยวิตามินเฮลนะครับเฮลบอยใช่ไหมนี่แล้วก็ยาคูโอ้นะครับมีทรัพย์สินเยอะเลยนะนี่แลคตาซอยนี่ก่อตั้งมาแล้ว 42 ปีวิตามิน ไวตามินนี่ตั้งมา 65 ปีนะครับ โอ้เฮลบอยนี่ตั้งมา 64 ปีโอ้ยาวนานนะประเทศไทยเนื้อหอมนะครับโซนี่ประกาศย้ายฐานการผลิตหลักมาเป็นประเทศไทยทั้งหมด โอ้โหนะเนื้อหอมเหมือนกันเนาะ เอาละครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับก็ขอต่อเติมต่อยอดเพียงเท่านี้ครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ